สวัสดีค่ะทุกคน แม่เสงี่ยมจะพาไป พุธทุกวัน ถ้าไม่กลับมาไม่ทันไลฟ์ก็เพื่อนก็ ถ้าดูคลิปนี้เราจะรู้เลยนะ ประตูใหญ่ ประตูใหญ่ว่าจะเอาน้ำมันมาหยอดยังไม่ได้มาเลย วันพุธค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ ให้ดูทางนะคะ ดูบรรยากาศดูวิวทิวทัศน์สวนเรา ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นสวนเราสวนยาง สวนยางนะคะวันนี้อากาศครึ้มครึ้ม ดูทางไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เที่ยวตลาดด้วยกัน ประมาณ นี้แหละ ไปแป๊บเดียวก็ถึงนะคะนี่ก็หมู่บ้านที่อยู่เนี่ยหมู่บ้านที่อยู่ หมู่บ้านที่เราแวะค่ะ ไปจ่าย ตลาดเหมือนเดิมปากซอย นะคะ
ขับรถมาเดียว
ขึ้นปากซอย ฝนตกใส่เนาะก็เลยหนัก ไปค่ะไปกัน ถ่ายแต่อยู่ บ้านก็ จะไม่เห็นเนาะว่าทางไปข้างหน้าคืออะไร นะคะ ให้ดูไปด้วยกัน ดูท้องฟ้าท้องไฟดับแล้วก็มาทำสายไฟ
ไม่ได้ใช่
พุธทุกวัน ถ้าไม่กลับมาไม่ทันไลฟ์ก็เพื่อนก็ ถ้าดูคลิปนี้เราจะรู้เลยนะ สองข้างทาง สวนอ้อย อ้อย จากที่ถ่ายเมื่อกี่วันมานี่เนาะ สองข้างทาง สวนอ้อย อ้อย จากที่ถ่ายเมื่อกี่วันมานี่เนาะ นี่ค่ะ ออกมาจากสวนก็ ปากซอย จะขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปจ่าย ตลาดเหมือนเดิม นี่ค่ะ ออกมาจากสวนก็ ปากซอย จะขึ้น ดูทางไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจะ เที่ยวตลาดด้วยกัน ประมาณ สวนเรา ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นสวนเราสวนยาง สวนยางนะคะวันนี้อากาศครึ้มครึ้ม ซื้อกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้จะกลับมาทัน ไลฟ์สดหรือเปล่าตอน 5 โมงเย็น ถ้าทันก็ได้ขึ้นถ้าไม่ทันก็ ไม่ได้ขึ้นนะคะท่านผู้ชม ก็ เพื่อนๆถ้าหาก ฝนตกใส่เนาะก็เลยหนัก ไปค่ะไปกันทางไปตลาด ตลาดก็เป็นตลาดที่อำเภอนะคะ นี่ยังอยู่ จังหวัดเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยังสั้นๆนะคะ แต่วันนี้นะอ้อยยาวแล้วดูสิคะ ฝนตกค่ะทางก็เริ่มจะมีน้ำขัง ที่เป็นเพื่อนกันเนาะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ ฝนตกใส่เนาะก็เลยหนัก ไปค่ะไปกันสวนเรา ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นสวนเราสวนยาง สวนยางนะคะวันนี้อากาศครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะท่านผู้ชมค่ะ สองข้างทางดูอากาศค่ะ วันนี้ก็เหมือนฝนจะมาอีกนะคะเนี่ย คืนก็มา ตู้ใหญ่ ตู้ใหญ่หนัก ยังสั้นๆนะคะ แต่วันนี้นะอ้อยยาวแล้วดูสิคะ ฝนตกค่ะทางก็เริ่มจะมีน้ำขัง ให้ดูทางนะคะ ดูบรรยากาศดูวิวทิวทัศน์ จะเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่ทางนู้นก็จะเข้าไปทางนู้นก็จะหลายหลัง อยู่ไม่ไกลคนหรอกค่ะท่านผู้ชม สองข้างทางดูอากาศค่ะ วันนี้ก็เหมือนฝนจะมาอีกนะคะเนี่ย คืนก็มาค่ะ จะเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่ทางนู้นก็จะเข้าไปทางนู้นก็จะหลายหลัง
Yes.
อยู่ไม่ไกลคนหรอกค่ะท่านผู้ชม ว่าทำไมไม่ขึ้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กิโล3 กิโลกว่าเนาะ ดูสิ นี่แหละประมาณนี้ ไม่ไกลนั่งแป๊บเดียวก็ถึง ตลาด เป็นสวนอ้อยนะคะเป็นสวนอ้อย สวนอ้อย ที่เป็นเพื่อนกัน ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ ประตูใหญ่ ประตูใหญ่ว่าจะเอาน้ำมันมาหยอดยังไม่ได้มาเลย วันพุธค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ ยังสั้นๆนะคะ แต่วันนี้นะอ้อยยาวแล้วดูสิคะ ฝนตกค่ะทางก็เริ่มจะมีน้ำขัง พุธทุกวัน ถ้าไม่กลับมาไม่ทันไลฟ์ก็เพื่อนก็ ถ้าดูคลิปนี้เราจะรู้เลยนะสวนเรา ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นสวนเราสวนยาง สวนยางนะคะวันนี้อากาศครึ้มครึ้ม ค่ะ ก็ นี่ค่ะประมาณ หมู่บ้านไม่ใหญ่นะคะ ก็ นี่ค่ะประมาณ หมู่บ้านไม่ใหญ่นะคะ เมื่อเช้านี่ก็เมื่อเช้าก็มาเนาะ ฝน นี่ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน จะมาทีหน่อยนะเมื่อเช้านี่ก็เมื่อเช้าก็มาเนาะ ฝน นี่ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน จะมาทีหน่อยนะว่าทำไมไม่ขึ้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ถ่ายแต่อยู่ บ้านก็ จะไม่เห็นเนาะว่าทางไปข้างหน้ามีอะไร เย็น ถ้าทันก็ได้ขึ้นถ้าไม่ทันก็ ไม่ได้ขึ้นนะคะท่านผู้ชม ก็ เพื่อนๆถ้าหากิโล3 กิโลกว่าเนาะ ดูสิ นี่แหละประมาณนี้ ไม่ไกลนั่งแป๊บเดียวก็ถึง ตลาดบ้านเขต นี่ค่ะ ออกมาจากสวนก็ ปากซอย จะขึ้นทำงานส่งทำงานส่ง ดูทางเราจะไปกันนะคะ
เฮ้ย ถอย
ท่านผู้ชมค่ะ
เนี่ย
ถ่ายแต่อยู่ บ้านก็ จะไม่เห็นเนาะว่าทางไปข้างหน้ามีอะไร แต่บ้านเรานี่แหละนะคะ หมู่บ้านละแวกบ้านเรา ซื้อกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้จะกลับมาทัน ไลฟ์สดหรือเปล่าตอน5 โมงก็
อ้อย
นี่ค่ะประมาณ หมู่บ้านไม่ใหญ่นะคะ จะเข้ามาหา ว่าทำไมไม่ขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาถ้าไม่เจอ ก็แปลว่า ซื้อกับข้าวตลาดวันพุธนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังสั้นๆนะคะ แต่วันนี้นะอ้อยยาวแล้วดูสิคะ ฝนตกค่ะทางก็เริ่มจะมีน้ำขัง